ดีเจแมนใบเตยถูกเจ้าภาพยกเลิกงานทั้งหมดเปลี่ยนตัวละครหลังมีชื่อเอี่ยว Forex สามดี หลังจากที่พนักงานสอบสวนได้รวบรวมพยานหลักฐานได้พอสมควรและพบว่าผู้ต้องหาล็อตล่าสุดทั้งสี่คนซึ่งรวมดีเจแมนและใบเตยมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดจริงพยานหลักฐานที่พนักงานสอบสวนรวบรวมและตรวจสอบมีเส้นทางการเงินที่พบความผิดปกติความสัมพันธ์และการชักชวนต่างๆและพนักงานสอบสวนตรวจสอบหลายอย่างไม่ใช่แค่เส้นทางการเงินไม่ว่าจะเป็นการเข้าให้ปากคำของดีเจแมนและใบเตยในฐานะพยานเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็เป็นส่วนหนึ่งที่พนักงานสอบสวนนำมาพิเคราะห์ดีเจแมนและใบเตยจึงต้องเข้ารับทราบข้อกล่าวหา สาม ข้อหาหลักคือฉ้อโกงประชาชน กู้ยืม และพรบคอม ซึ่งเป็นล็อตเดียวกับพิงกี้ท่ามกลางความร้อนระอุก็ยังมีอีกประเด็นผุดขึ้นมาค่ะเมื่อเพจ เฟซบุ๊ก รวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex สามดี ได้เขียนข้อความไว้ว่าแมนใบเตยโดนยกเลิกงานจ้างทั้งหมดนะครับเจ้าภาพเริ่มฉลาดเมื่อเห็นเคสพิงกี้งานแสดงก็ไม่มีอยู่ต่อจะหาเงินได้ไหมจะขายรถหรือขายบ้านใครจะกล้าซื้อยิ่งถ้าโดนแจ้งข้อกล่าวหาแล้วคนซื้อต่อไปเจอข้อหารับของโจรหรือคดีฟอกเงินแบบที่หยาดทิพย์กำลังจะเจออยู่จะคุ้มไหมกระเป๋าที่กะซื้อมาขายก็เริ่มขายไม่ดีเพราะคนซื้อมาก็กังวลว่าโอนเงินไปอาจจะไม่ได้ของเอาใจช่วยใบเตยกับดีเจแมนนะครับพาลูกหนีไปต่างประเทศสักยี่สิบปีแบบเอมมี่ธิดาวานอนอาจจะดีก็ได้นะได้เห็นลูกโตแล้วค่อยกลับมาเมืองไทยตอนคดีหมดอายุความเพราะสู้ยังไงก็แพ้ยังไงก็ติดยี่สิบยอมสารภาพก็ติดยี่สิบปีอายุความฉ้อโกงประชาชนก็ยี่สิบปีถ้าคิดจะหนีตอนศาลฎีกาตัดสินน่าจะยากเพราะอาจจะติดคุกตั้งแต่ศาลชั้นต้นรับฟ้องแบบพิงกี้เลยเวลาอยู่กับลูกมันมีค่านะครับหนีหนีหนีสำหรับประเด็นข้างต้นนี้นะคะก็อย่าเพิ่งเชื่อข่าวลือที่ออกมาอีกสักพักเชื่อว่าดีเจแมนและใบเตยคงออกมาชี้แจงอย่างแน่นอนและถ้ามีความคืบหน้าใดๆก็จะรีบมารายงานให้ทราบทันทีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ